ไม่อยากไปเที่ยวอ่ะพาไปเที่ยวหน่อยนะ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 
อืมแต่งานกองเท่าภูเขาเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกแป๊บเดียวเขาก็ไปเที่ยวกันทั้งนั้นแหละวาเลนไทน์อ่ะ
อยากไปเที่ยวเหรอ
อืม
จะไปที่ไหนล่ะ
อยากไปทะเลนะนะพาไปทะเลหน่อยนะ
ไปทะเลเหรอ
อืม
ก็ได้ ไป
เออจะไปที่ไหนกันดีล่ะ
อืมไม่รู้เหมือนกันนะ เฮ้ย นั่นไงรายการท่องเที่ยวทั่วไทยมาแล้ว
อืมอืม
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการท่องเที่ยวทั่วไทยไปไกลทั่วโลกค่ะ วันนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคู่รักฮันนีมูนคู่ไหนนะคะ เชิญเที่ยวฟรีค่ะ ไม่คิดอะไรเลยนะคะ เราแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวได้ทั่วไปค่ะ ถ้าอยากจะไปทะเลนะคะ เรามีสถานที่ท่องเที่ยวที่โรแมนติกมากค่ะสำหรับคู่รักฮันนีมูนที่ สวีทสวีทกันค่ะ
อยู่กลางทะเล มีน้ำกับทราย มองไปทางใดไม่เคยเห็นใคร มา ติดเกาะอย่างนี้เมื่อนาน บางวันลงน้ำหาปลา จุดไฟต้องหาไม้มาขูดกัน ตกตอนกลางคืนยิ่งหนาวจับใจ อยู่ริมกองไฟข่มใจให้พักผ่อน บางวันฉันเหงาฉันเพลีย อยากจะจิบเบียร์ก่อนนอน บางวันฉันร้อนวิ่งลงหาดทราย
นะคะโทรมาได้ที่ 025434422 ค่ะ
จะรักเธอไปจนตายทั้งหัวใจให้เธอไปหมดแล้วที่รักเธอคือดวงใจของฉัน ที่รักเธอไปนานๆจนรักใครไม่ได้ที่รักฉันรักเธอได้ยินไหม แต่จะมีใครหรือเปล่าที่เห็นว่ายังมีเงาน่าสงสัยก็ร้างยังมีคนอยู่ยังหายใจ และยังมีฉันอยู่ตรงนี้บนเกาะที่น่าเบื่อก็หวังว่าจะมีเรือสักลำไหมที่รู้และพาฉันออกไปให้ได้ ก็ยังจะเฝ้ารอต่อไป